สวัสดีครับนาย
อ้าวว่าไงสมศักดิ์มาแต่เช้าเลย
นายก็มาเช้าเหมือนกันนะครับ
งานผมเยอะสิมาเคลียร์งานหน่อย
อ๋อ นายครับ ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ผมนอนไม่หลับ2-3วันแล้วครับ ตาแข็งมากครับเนี่ยนอนไม่หลับ2-3วันแล้ว
เป็นอะไรคิดมากอะไรเปล่าคิดอะไรหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แล้วเป็นอะไรอ่ะแล้วสมศักดิ์กินกาแฟไหมล่ะ
ก็กินอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กินเยอะอะไรนะครับ
กินไม่เยอะของสมศักดิ์อ่ะกินขนาดไหนสมศักดิ์ยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่
ผมก็กินตอนเช้าก็เอสเปรสโซ่ครับนาย สายมาก็ลาเต้ครับ บ่ายมาก็มอคค่าครับ ช่วงเย็นๆก็โอเลี้ยงครับนาย ดึกหน่อยก็คาปูชิโน่ บางทีก็คาราเมลเมคคาเรโต้ครับนาย มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับนาย
โอ้โหสมศักดิ์เอ้ยถ้าสมศักดิ์กินขนาดนั้นหัวใจไม่วายตายก็ดีแล้ว คนอะไรจะกินอะไรขนาดนั้น
เยอะเหรอครับนาย
เยอะมาก จะกินอะไรขนาดนั้น
พอดีได้ของฟรีมาครับนาย ผมเลยจัดเต็มระบบเลยครับเนี่ย3วันที่3แล้วครับเนี่ยตาแข็งเลยนอนไม่หลับหรือว่าจะไปปรึกษาหมอครับนาย
ก็สมควรอยู่หรอกกินขนาดนั้นคนปกติเขากินแก้วสองแก้วแค่นั้นแหละต่อวันน่ะ
จริงเหรอครับนาย
จริงสิ นี่อะไรสมศักดิ์กินทุกเวลา ดีหัวใจไม่วายซะก่อนนะ
ผมเห็นของฟรีครับ ผมก็เลยจัดเต็มเลยครับนาย นายครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ตอนนี้ร่างกายผมต้องการทำงานมากครับ หัวใจเต้นตุบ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 เลยครับนาย
ยังเดี๋ยวผมเรียกไปขัดห้องน้ำก่อนก็แล้วกันไป
ทำทุกอย่างงานทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยครับในบริษัทเราครับนาย
งั้นสมศักดิ์ไปตัดกิ่งไม้ข้างบริษัทก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมเรียก
ได้ครับนายร่างกายต้องการทำงานมากครับ ตุบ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 
ปวดประสาทแต่ละวัน